วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำเล็บเจลด้วยตัวเอง
เนี่ยเห็นเยอะมากมันมีหลัก
อืม
แบบหลายลายหลายสีแบบพี่มิวพี่มิวว่าเราบอกอะไรเราให้พี่มิวเลือก เราจะลอกกันไหมคะ
안녕하세요 สวัสดีค่ะ มิวค่ะ
อังค่ะ
พวกเราอูรีกีรี
อูริกีรีที
ทีวีค่ะ
วีค่ะ
เย้ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำเล็บเจลด้วยตัวเองสำหรับคนเกาหลีกันคิดว่าหลาย
โอ้ตกใช่
ๆ คนคงรู้อยู่แล้วแหละว่าคนเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์รูปลักษณ์
ความสัมพันธ์กับรูปลักษณ์ภายนอกมาก
ไม่ว่าจะเป็นทรงผม
อืม
หรือว่าจะเป็นตางๆใช่อย่างตอนนี้
การแต่งห่น้าการแต่งตาการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
รวมถึงแบบเล็บเนาะ ก็คือแล้วแต่ตามโอกาสด้วย
อืม
ไปทำงานหรือสัมภาษณ์งานก็อาจเป็นเล็บแบบนึง ไปงานแต่งงานอะไรแบบนึงอะไรแบบนี้ดังนั้นค่ะ
ใช่ จะต้องพิถีพิถันในเรื่องนี้
สมมติถ้าเกิดว่าจะต้องเข้าร้านทำเล็บทุกๆวันอ่ะ
แต่
มันก็เป็นการสิ้นเปลืองด้วยเนาะ
ที่เกาหลีแพงมากคือเราเข้าใจนะเพราะว่าที่เกาหลีอะราคาพวกอะไรนะที่เป็นงานฝีมือบางทีเขาจะให้ค่าในส่วนพวกนี้ทำให้ค่าพวกเนี้ยมันสูงมากๆแบบอย่างเราทำที่ไทยอะมันจะไม่เท่าไหร่เพราะอย่างถ้าทาสีปกติเลยนะสีพื้นสีเดียวเงี้ยก็สามร้อยสี่ร้อยแล้วแบบ
ใช่ราคาแพงใช่ใช่ ใช่ ใช่ อืม แต่ถ้าเป็นที่เกาหลีก็คือถ้าเป็นสีแบบ
ใช่ ถ้า
เดียวเลยก็คือขั้นต่ำอย่างถูกสุดๆก็คือสามหมื่นวอนก็คือประมาณเก้าร้อยแล้ว
อืม ขั้นต่ำเท่าไหร่ ใช่สามวอนก็เก้าร้อย local สุดๆให้แพงถูกเลยก็เจ็ดร้อย
อันนี้แบบประมาณว่าแบบเป็น ช็อปแถวบ้านเลยเนาะ
ใช่แถวบ้านร้านแถวบ้าน
แต่สมมติถ้าเป็นร้านที่แบบพรีเมียมขึ้นมาอะไรเนี้ยคิดว่าต้องห้าหมื่น
ร้านดังอย่างอืม
up เนาะ
ใช่
ค่ะพูดกันมายาวแล้วก็คือว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองทำเล็บเจลให้กับคุณอันนะว่าเราจะมาลองดูว่ามัน work ไหมอันนี้นะคะราคาคร่าวๆของแต่ละอันนะคะก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน
อืม
หนึ่งหมื่นห้าร้อยวอนก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
ขายในพวกแบบ พวกอะไรนะลาลาลาที่เป็นแบบวัสันเก่ามีพวกอะไรนะโอลิฟยางอืม่ที่จะมีขายพวกนี้เนี่ยเห็นเยอะมากมันมีหลัก
ใช่พวกแบบ store แบบอืมใช อืม อืม
แบบหลายลายหลายสีแบบไม่มีลายก็มีนะวันนี้แหละได้โอกาสแล้วจะมาให้พี่มิวเนี่ย
งานฝีมือดีมาก <laughs> ก็คือ
<laughs> ละเลงให้พี่มิว คาดหวังประมาณนึงเลยนะ
อุปกรณ์ของเราก็คือจะมีอะไรบ้างก็คือเป็นพวกเล็บเจลแบบนี้เนาะแล้วก็ต้องมี
อืม
wrapping ตัวนี้แล้วก็ปกติเล็บเจลอะค่ะต้องมีการตัดเล็บส่วนเกินก็คือต้องเตรียมกรรไกรตัดเล็บเอาไว้ด้วยเนาะแล้วก็มีตะไบเขาจะให้มาในนี้แล้วแหละ
อืม มันจะมีหลายไซส์มาก
อันนี้สำหรับของยี่ห้อนี้นะคะจะอยู่ในแพ็กเกจอีกทีหนึ่งต้องเปิดซองเนาะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะพูดถึงอุปกรณ์สำคัญในการทำเล็บนะคะมาตรฐานเลยก็คือมันจะต้องมีแอลกอฮอล์ที่เขาไว้เช็ดเขาเรียกว่าความมันความชื้นของหน้าเล็บก่อนอะพอเตรียมเล็บเส่ร็จแล้วก็เดี๋ยววัดขนาดว่าขนาดไหนเหมาะกับนิ้วแต่ละนิ้วถึงจะค่อยมาทำต่อเนาะ
ๆใช อืมอุ้ยยังเลือกไม่ถูกเลยอ่ะอุ้ยเอาอะไรเดียวพี่มิวพี่มิวว่าเราบอกอะไรเราให้พี่มิวเลือก
คือเราอะถ้าถ้าทำเล็บเจลเราชอบทำให้มันมีอะไรแบบ
เราเชื่อ ติดอะไรใช่ไหมต้องมีแบบกรุบกริบกรุบกริบ
เออชอบให้มันดูมีอะไรคือถ้าเป็นเรา
อ่ะงั้นเราโอเคแล้วอันนี้ค่ะ
เริ่มเลย
เลย
ก่อนที่จะไปแปะดีไซน์เหล่านี้เราต้องเช็ดทำความสะอาดเล็บหน้าเล็บก่อน
Okay. Five minutes later.
เวลาแปะคือเขาจะไม่ให้แปะติดกับตรงนี้ไปเลย
เขาไม่ได้ให้แบบมาทาบลงทับเลยใช่ไหมแต่ว่าตอนอ๋อนี่เมื่อกี้ที่เราอ่านเมื่อกี้เขาบอกว่าให้อะไรให้เอาตรงติดให้ติดตรงปลายที่สุดปะ
อืม
เราจะลอกกันไหมคะ
One hour later.
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ
อย่าตัดนิ้วอย่าตัดเล็บฉันนะคะ เละแล้วค่ะกำลังเละแล้วค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าต้องตะไบไง ได้ไหมนะ
ได้
พอได้อยู่ไหม
ง่ายมาก
อันนี้ดูรอยนะเป็นรอยเนี้ย
แต่อันอันอันนี้อันนี้เป็นรอยนิดนึงอันนี้เป็นรอยนิดนึงได้อยู่ได้อยู่
เป็นรอยนี้ งั้นแนะนำจากที่เราทำเมื่อกี้ครั้งแรกเราคิดเราคิดว่าตัดไม่ต้องให้มันเท่าขนาดเล็บพอดีอ่ะแค่ให้ตัดเกินมาหน่อยแล้วค่อยตะไบเพราะยังไงตรงนี้มันก็มีความสามารถในการเขาเรียกว่าอะไรตะไบส่วนเกินออกได้
พอแล้วค่อยมาอืมระบายออก ที่เรามีแอปหนึ่งแนะนำนะมันชื่อว่าเจลาโต้เออแอปนั้นอะที่จะเข้าไปดูลายเล็บอะไรเงี้ยตอนที่เราทำที่ไทยเราก็เอาลายเล็บในแอปนั้นแหละไปให้เขาดูอืมเขาก็จะแบบเขาก็พยายามหาตัวที่ติดอะไรเงี้ยหรือว่าลายเงี้ยเขาจะ paint ให้ตัวที่ติดเขาไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นแอปของเกาหลีหรือของที่ไหน
แอปแอปของเกาหลีเลย เสร็จแล้วหนึ่งนิ้ว
ลองโชว์แบบที่ก่อนจะก็โอเคอยู่นะ
แต่นี้เรายังไม่เข้าทำอะไรต้องอบอบเพื่อให้มันแน่นเข้าไปอีกเดี๋ยวเราจะมาลองอบกันในขณะที่อบนิ้วฝั่งนี้เนี่ยก็จะมาทำฝั่งนี้ไปด้วย
ต้องอบก่อนต้องอบ อืม เหมือนมันจะกดครั้งนึงมันก็คือจะมีเวลาที่มันตั้งอยู่แล้วอะ
เนาะน่าจะประมาณนาทีหนึ่งนะแต่ละครั้ง
เราได้อยู่
เสร็จแล้วค่ะ อืมไหนว่าเฉยๆเราแบบมันก็โอเคเลยนะ ถือว่าถือว่าเป็นครั้งแรกของพี่มิวแต่ว่าก็กริบอยู่นะถือว่ากริบอยู่กริบอยู่เดี๋ยวฝั่งนี้อบก่อนเพราะยังไม่อบให้มันเราต้องเราอยากให้มันแน่นเราอยากให้มันอยู่ได้แบบอาทิตย์สองอาทิตย์
ทำเอง ความจริงทำออกมาแล้วแบบเอ้ยมันก็ไม่แย่หรือว่าทำออกมาแล้วผลงานก็ดูดีก็รู้สึกดีใจที่ไม่ทำให้ของ <laughs> เล็บน้องอังเละความจริงแล้วเรารู้สึกว่าสมมติถ้าเป็นคนที่เหมือนชอบแบบทำอะไรด้วยตัวเองหรือว่าอยู่ที่บ้านเบื่อเบื่อไม่รู้จะทำอะไรก็คือเอาตัวนี้มาทำมันก็เป็นการฮีลตัวเองได้นะเพราะเหมือนเมื่อกี้ตอนทำคือได้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็พอเหมือนทำออกมาแล้วมันดูสวยอะมันก็รู้สึกเอ้ยภูมิใจว่าเอ้ยเราก็มีฝีมือเหมือนกันหรือบางทีทำไปทำมาอาจจะเกิดเป็น
สวย ใช่
second job แล้วเราจะได้รู้ก็ได้นะว่าพรสวรรค์เราคือทางนี้
ทำไปทำมาได้คนพบพรสวรรค์
ถ้าเกิดว่าใครอยู่เกาหลีก็อาจจะหาซื้อได้อย่างที่บอกไปว่าอันละประมาณไม่เกิน หมื่นห้าพัน หรือว่ามีโปรโมชั่นซื้อสองแถมเครื่องอบหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่สมมติถ้าใครที่อยู่ที่ไทยน่าจะมีร้านนำเข้าหรือลองดูแบรนด์ที่เป็นของไทยเผื่อจะมีราคาแบบประหยัดมากขึ้นถ้าใครมีอะไรแนะนำอีกอยากให้เราเอาอะไรมานำเสนอก็สามารถที่จะฝากข้อความหรือ subscribe เอาไว้ติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของเราได้นะคะ
อืม ใช่ แบบอืมเห็นว่าช่วงนี้ที่เกาหลีฮิตทำแบบนี้กันอะไรเงี้ยไหนไหนลองมาทำให้ดูจริงๆซิว่ามันง่ายเหมือนที่เขาทำจริงๆไหมอย่างเงี้ยก็แนะนำมาเลยเราจะได้ไปแบบหามาลองทำบ้าง
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะเจอกันใหม่เทปหน้านะคะมิวกับอังหรือเปล่า
ไม่เอาไม่ป้า
<laughs> โอเคค่ะไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย
ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย